สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่1เดือนมกราคมปี2564ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นใกล้ระดับ 1,900 ดอลลาร์เนื่องมาจากยังคงได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งได้เพิ่มความน่าดึงดูดในการเข้าซื้อทองคำเนื่องมาจากราคาถูกลงราคาทองคำปีที่ผ่านมาปี 2563 ทำสถิติพุ่งขึ้น 25% ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2553 เนื่องมาจากการเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รวมทั้งจากการที่รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลกออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาผลกระทบการแพร่ระบาดดังกล่าวสำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,850 บาทขายออก 26,950 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,363 บาท 24 สตางค์ขายออก 27,450 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 1 มกราคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งนะคะและก็ราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวนะคะที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านบวกนะคะหรือว่าปัจจัยด้านลบแม่สินก็จะมีการมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆตลอดวันนะคะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะมีคำถามนะคะหรือว่าอยากจะแนะนำให้แม่สินปรับปรุงตรงไหนนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการตามคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ